ถ้าว่าเคยกินเห็ดจูนนะครับ รสชาติเหมือนกันครับผม ไม่มีอาการเมา ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็นี่นะครับ อยากมาถามเพื่อนๆ ดูนะครับ ว่าเพื่อนๆ เคยเห็นมั่งไหมนะครับ เห็ดชนิดนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ชื่อที่แน่ชัดนะครับ ว่าชื่อจริงๆ แล้วเขาเรียกอะไรนะครับ ว่าเห็ดอะไรนะครับ นี่นะครับ ดอกอยู่ประมาณนี้นะครับ ดอกมันก็จะเป็นรูปกรวยนะครับ สวัสดีนะครับ อันนี้ก็กรีดยางยอดกดเสร็จเมื่อกี้นะครับ วันนี้ยางอ่อนก็พักนะครับ ไม่ได้กรีดยางอ่อน อันนี้ก็นี่นะครับ จะมาถามๆ เพื่อนๆ ดูนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ดูนะครับ ว่าเห็ดชนิดนี้นะครับ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงฝนตกที่ผ่านมานะครับ 4-5 วันที่ผ่านมานะครับ เห็ดนี้ก็เขาคนที่จังหวัดเลยนะครับ หากินกันเยอะนะครับ จะขึ้นตามสวนยางนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าชื่อจริงๆ มันชื่ออะไรนะครับ เพราะว่าบางคนเรียกเห็ดดับน้ำฝนบ้างนะครับ หรือว่าเห็ดอะไรนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ กินได้นะครับ เห็นคนที่จังหวัดเลยกินอยู่นะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับ ในป่ายางนะครับ ในป่ายางนะครับ แต่มันจะขึ้นห่างๆ นะครับ รสชาตินะครับ ที่กินนะครับ ผมก็เคยกินนะครับ ก็เอามาให้นะครับ ไปผัดน้ำมันหอยนะครับ กินนะครับ หรือว่าแกงเลียงนะครับ กินรสชาติเหมือนเห็ดจูนนะครับ คนใต้นะครับ ถ้าว่าเคยกินเห็ดจูนนะครับ รสชาติเหมือนกันครับผม ไม่มีอาการเมา ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็นี่นะครับ อยากมาถามเพื่อนๆ ดูนะครับ ว่าเพื่อนๆ เคยเห็นมั่งไหมนะครับ เห็ดชนิดนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ชื่อที่แน่ชัดนะครับ ว่าชื่อจริงๆ แล้วเขาเรียกอะไรนะครับ ว่าเห็ดอะไรนะครับ นี่นะครับ ดอกอยู่ประมาณนี้นะครับ ดอกมันก็จะเป็นรูปกรวยนะครับ รูปกรวยมันจะขึ้นเฉพาะช่วงฝนตกนะครับ นี่ด้วยนะครับ ดอกเยอะนะครับ ตามป่ายางนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้มีอะไรกินนะครับ อะไรไหม ยังไม่ได้กินนะครับ จะขึ้นแค่วันสองวันนะครับ แล้วดอกก็จะโรยนะครับ เยอะนะครับ ตามป่ายาง เดี๋ยวมันจะไม่ได้ขึ้นเป็นจุกเป็นก้อนนะครับ จะขึ้นห่างๆ นะครับ กระจายทั่วป่ายางนะครับ พื้นที่ที่ว่าไม่ใช่ป่ายางก็ขึ้นนะครับ นี่แล้วนะครับ เยอะนะครับ นี่ครับ ผัดมันกินอร่อยมากนะครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับ กินเหมือนเห็ดจูนเลยนะครับ แต่ชื่อจริงๆ นี้นะครับ ผมจะมาถามเพื่อนๆ ดูว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด แต่ว่าเหมือนว่าทางภาคใต้ไม่ค่อยเจอนะครับ เห็ดชนิดนี้นะครับ จะมาพบเจอเฉพาะช่วงภาคอีสาน ภาคเหนือพวกนี้จะเยอะนะครับ นี่ก็ด้วยนะครับ นี่ก็ได้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันได้เหี่ยวลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับที่เขาหาเก่งๆ นะครับ ผมเห็นนะครับ เขาหาได้เป็นกระสอบเลยนะครับ เยอะนะครับ ตามป่ายางนะครับ ใช้ไม่ได้เลยเตี้ย นี่นะครับ แต่ว่าสังเกตดูดีๆ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ดอกก็ได้เหี่ยวโรยไปแล้วนะครับ วันสองวันมันก็ร่วงโรยนะครับ เห็ดชนิดนี้นะครับ เพราะว่าทางภาคใต้ไม่เจอนะครับ เห็ดภาคนี้นะครับ หรือว่าใครเคยเจอก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ใช้การไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับ ด้วยเลยครับ นี่ครับ แบบนี้ใช้การได้นะครับ มันมีอยู่สองแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คล้ายๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าข้างล่างเป็นสีดำนะครับ ดำคล้ำนะครับ แบบนั้นก็เห็นเขาไม่กินกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นคนพื้นที่นะครับ คนพื้นที่เขากินเยอะนะครับ เขาเอามาแบ่งให้ก็ได้ลองผัดน้ำมันหอยดูนะครับ เหมือนเห็ดจูนนะครับ เห็ดจูนทางใต้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ รสชาติ นี่แหละนะครับ บางต้นก็มีแมลงกินนะครับ บางต้น ครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านไหนรู้จักนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าชื่อจริงๆ นะครับ ชื่ออะไรนะครับ เพราะผมก็จำได้ไม่แน่ชัดนะครับ ว่าเห็ดน้ำฝนหรือเห็ดอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นเฉพาะช่วงที่ฝนตกนะครับ นี่นะครับ ผมก็เคยลองกินแล้วนะครับ คนจังหวัดเลยนะครับ เอามาให้ เอาแบ่งมาให้ลองกินนะครับ ก็ลองเอาไปผัดน้ำมันหอยดูนะครับ กินรสชาติมันเห็ดจูนนะครับ เห็ดจูนนะครับ แต่ว่าจะทางใต้จะไม่เจอนะครับ เห็ดชนิดนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ หรือว่าพี่ๆ ท่านใดที่ว่าอยู่ที่ใต้ถ้าเคยพบเจอนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม